สวัสดีค่ะเพื่อนๆอชิตานะคะ วันนี้นะคะอชิตาพาม่วนนะคะอยู่ที่เมือง Chania นะคะ เป็นเมือง Chania เป็นโอลด์ทาวน์นะคะ เป็นเมืองเก่านะคะ ในนี้นะคะจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวอชิตาจะพาเดินเล่นนะคะ ไปกันเลยค่ะ ในนี้ก็จะเป็นโซนร้านค้าร้านขายของที่ระลึกนะคะ แล้วก็จะสังเกตว่าถนนทางเดินนะคะ ตามตรอกซอกซอยเนี่ยก็จะเป็นหินที่เป็นหิน ลูกเต๋านะคะ ก็จะปูไปตลอดนะคะ ก็จะมีแบ่งเส้น สองเลนนะคะสำหรับเดินสวนกันไปมานะคะ อันนี้ก็คือแบ่งเขตชัดเจนนะคะ แล้วก็ตรงกลางนี่ก็จะเป็นเหมือนกับ มีท่อระบายน้ำนะคะ ก็จะเป็นน้ำก็ฝนเวลาฝนตกมีน้ำอะไรก็จะไหลลงไปที่ท่อระบายน้ำนะคะ ก็จะสะอาดเรียบร้อยนะคะ สะอาดสวยงามทุกๆซอยเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าซอยนี้เนี่ยก็คือจะใหญ่หน่อยนะคะ เดี๋ยวอาชิตาจะพาเดินลงไปที่หาดไม่ใช่หาดนะคะ ที่เป็นท่าเรือนะคะ แน่
Nice too, nice too.
<laughs> เดี๋ยวจะพาเดินลงไปดูที่ท่าเรือนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ อ้อแต่ก่อนจะไปท่าเรือ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนิดนึง เราจะไปที่โบสถ์กันนะคะ ไปค่ะ โบสถ์อยู่ตรงโน้นนะคะ โอ้ย ก็จะย้อนแสงเนาะ แต่ก็เห็นแหละว่าเป็นโบสถ์ โบสถ์ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดนัดพบนะคะ <laughs> จุดนัดพบของอชิตาเองนะคะ เวลาเจอกับเพื่อนนะคะ ก็จะบอกว่าเจอกันหน้าโบสถ์นะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ เราก็จะมารอเพื่อนตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นลานกว้างนะคะ ซึ่งเวลาเขามีกิจกรรมมีดนตรีอะไรพวกนี้เขาก็จะมาจัดงานกันอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้โควิดนะคะเขาก็จะงดกิจกรรมนะคะ ถนนนี้ก็เป็นถนนที่เขาปรับปรุงใหม่นะคะ เมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้ เมื่อก่อนจะแย่กว่านี้เยอะนะคะ แต่ตอนนี้เป็นถนนใหม่สวยงามแล้วนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวประปรายนะคะ ถือว่าไม่เยอะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะ คนจะเดินกันเหมือนกับ ตลาดนัด เหมือนกับงานวัดอย่างนั้นนะคะ คือจะเยอะมาก แต่ตอนนี้ก็หลงเหลงนะคะ ไปค่ะ คราวนี้จะพาเดินไปที่หาด เอ้ย ที่ท่าเรือนะคะ นี่ไง นางเงือก ร้านสตาร์บัคนะคะ ที่เป็นแห่งเดียวหนึ่งเดียวในนี้นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย ลานน้ำพุนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ชุมนุมของบรรดาพวกวัยรุ่นทั้งหลายนะคะ ที่มาเล่นแล้วก็ พวกเด็กๆมาวิ่งเล่นนะคะ แล้วก็จะมีพวกที่มาขายของอะไรต่างๆ ขายลูกโป่ง ขาย อะไรแบบของเล่นของที่ระลึกนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วนี่ก็คือไปอีกหน่อยนึง นี่ไงก็จะถึงท่าเรือแล้วนะคะ แล้วก็จะมี ร้านอาหารนะคะ อยู่ริมท่าเรือ เยอะมากนะคะ แล้วก็ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ก็จะมี แสงแดด อ่อนๆนะคะ <laughs> มีเล่นกล้องด้วย อาคารโดมๆนี้คืออะไร คืออาคารอะไร น่าจะเป็นอาคาร Information นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น boat trip นะคะ ที่ แน่ Sunset Trip นะคะ ตรงนี้นะคะ
It's from 6:30 to 7:30, and we are going to the Nile to see the sun.
1 hour.
Yes, 1 hour.
How much for 1 hour?
It's only €10 per person
€10.
the traditional one.
You can take beautiful photos.
Yes, that's interesting.
Yes, are you going to join us?
I'm sorry, I don't have time. But
Okay.
I got information now, so next time I would go.
Okay, but
<laughs>
today or tomorrow will be our last day here. It's the end of the season on Wednesday.
End of season.
Yes.
I see. I don't have much time because I have to take the boat back to Athens
Ah, okay,
today. Yes,
you have right.
<laughs> just walk around here.
Okay, thank you. Have a nice day.
<laughs> Thank you. So this building, what is this building?
Now is gallery exhibition.
Exhibition, gallery exhibition. So can I get inside and look?
Yes, with your mask.
Do I have to pay for?
No, no.
Thank you.
You're welcome.
อันนี้ตอนนี้นะคะอชิตาก็ได้เข้ามาในอาคารที่แสดงศิลปะภาพวาดข้างในนี้นะคะ แล้วก็ได้สอบถามขออนุญาตในการถ่ายคลิปวิดีโอกับเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าโอเคไม่มีปัญหานะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้เดี๋ยวจะถ่ายคลิป ภาพต่างๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ นี่เป็นบรรยากาศภายในนะคะที่เป็นการงานโชว์ภาพ ศิลปะภาพวาดนะคะ โอ้ เป็นภาพวาดที่แบบว่าเหมือนภาพถ่ายมากๆเลยนะคะ สวยงามนะคะ อันนี้ก็เป็น ตึก อันนี้ก็เป็นโดมข้างบนนะคะ เป็น คอนกรีต ฉาบล้วนๆไม่ได้มีการตกแต่งใดๆนะคะ ออกมาจาก Exhibition Hall นะคะ ก็จะเป็น นี่นะคะรถม้านะคะ รถม้า เป็น The Authentic City Tour Chania นะคะ มีเวลาบอกด้วยนะคะว่า route 1 route 2 route 3นะคะ ก็คือ 20 Hello <laughs> No thank you <laughs> route 1นะคะ ก็20 ยูโรนะคะ ประมาณ 15 นาทีนะคะ แล้วก็ เส้นทางที่2นะคะ 30 ยูโร 25 นาที แล้วก็ 50 ยูโรสำหรับ 45 นาทีนะคะ แล้วก็ขึ้นได้ถึง 4 คนนะคะ แล้วก็จะมีสถานีต่างๆที่ไปนะคะ ทั้งหมด 17 จุดนะคะ ก็น่าไปอยู่นะ แต่ว่า ถ้าเราจะไปเนี่ย เราจะต้องไปเส้นทางที่ 3 และเราก็จะต้องไปกันถึง 4 คนถึงจะคุ้มนะคะ ตอนนี้อชิตาไม่ไปนะคะ ไม่คุ้มนะคะ นี่นะคะ รถม้า อ๋อ เขาก็จะมีที่บังตาบังแสงแดดให้ม้าด้วยนะคะ รถม้ามีหลายคันมากเลย โอ้ เป็นขบวนเลยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆที่พอร์ตนะคะ ก็จะมีโน่นะคะ แนวกันคลื่นนะคะ แล้วก็ไปจนถึง ประภาคารโน่นะคะ อยากจะเดินไปนะคะ แต่ไม่รู้ จะถึงไม่ถึงนะคะ เพราะว่ามันไกลมากเลยนะคะ อันนี้ วันนี้แต่งตัวผู้หญิงผู้หญิงมากเลยนะคะ นุ่งผ้าถุงใส่รองเท้าแตะนะคะ ในนี้ก็จะมีคนมาตกปลาด้วยนะคะ เมื่อกี้เห็นเขาได้อยู่นะ แต่ว่ามันเป็นตัวเล็กเขาก็เลยเอาโยนทิ้งลงน้ำไปเหมือนเดิม คือ มีความจำเป็นไหมที่ต้องดันเดินไปอ่ะ เพราะว่ามันไกลมากอ่ะ โอ้ย มากี่ครั้งกี่ครั้งนะคะ ก็ไม่เคยที่จะ เดินไปได้ถึงนะคะ เพราะว่ามันไกล ดูความสวยงามของตึกนะคะ ตึกอันนี้เหมือนบูรณะใหม่เลยนะ ร้านอาหารนะคะ ก็จะอยู่ ติดริมท่าเรือแบบนี้เลยนะคะ เรือสวยนะคะ เช็ดเงาวับเลยนะคะ ไฮโซมากเลย อยากมีสักลำเนาะ แล้วก็ ออกล่องเรือไปเรื่อยๆนะคะ ค่ำไหนนอนนั่นถึงท่าไหนก็นอนท่านั้นนะคะ อาบน้ำท่าไหน อาบน้ำท่าวัด นอนท่าไหนนอนท่าวัด <laughs> ไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนรถขายโอ่ง เหมือนร่องเรือมาหารัก สักคน ร่องไปเรื่อยๆนะคะ ร่องเรือหารักไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> ถ้าจะดีนะเนี่ย <laughs> มีศิลปิน ริมทางด้วยนะคะ ดูนะคะ
Ένα και δύο και τρία και τέσσερα παιδιά.
โบราณ
Opa! Piava, bromava, tu ce e camera. Opa! Piava, bromava, tu ce e camera. Opa!
<laughs>
Pirava, bromava, opa! Haide ceaie palamande. Piava, bromava, tu ce e camera.
เร็วเร็ว อชิตานะคะมาที่ คาญานี้นะคะก็คือ 4 วันแล้วนะคะ ก็ มาตั้งแต่วัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ค่ะวันนี้วันที่ 4 ก็ ถึงเวลาที่จะต้องกลับ เอเธนคืนนี้แล้วนะคะ ก็จะกลับเที่ยวเรือประมาณ 3 ทุ่มนะคะ แล้วตอนนี้ก็ ประมาณ 6 โมงเย็นแล้ว ก็ทันแหละเนาะเพราะว่ากระเป๋าก็ไม่แทบจะไม่ได้รื้อออกมาไม่ต้องจัดอะไรมากมาย แล้วก็เสื้อผ้าที่เตรียมมานะคะอันนี้ก็คือตัวสุดท้าย คือถ้าพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีแต่เสื้อที่ใส่นอนอยู่กับบ้านเลยนะคะ หรือไม่ก็ถ้าหากจะต้องอยู่ต่อพรุ่งนี้เนี่ยก็คือจะต้องใส่เสื้อผ้า ซ้ำนะคะ <laughs> ยังไม่ได้ซักนะคะ แต่ไม่เป็นไรหรอกถ้าเกิดว่าต้องใส่ซ้ำอ่ะไม่มีใครรู้ <laughs> เฮ้ยถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวอาชิตาก็จะเดินขึ้นไปบนสันเขื่อนนี้นะคะ นี่นะคะทางเดิน เดินไปตามนี้ <laughs> เดินดีเนี่ยค่ะอาชิตา ร่วงลงไปเนี่ย โอ้โห ไม่รู้ว่าจะได้กลับเอเธนหรือว่าจะได้ไปโรงพยาบาลนะคะ โอ้ยบรรยากาศดีมากค่ะคุณผู้ชมดูสิคะ เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้ว อันนี้เป็นเมืองรอบๆนะคะ รอบๆท่าเรือนะคะ โอ้ดีจัง อันนี้อยู่นอกสันเขื่อนนะคะ วันนี้ ลมไม่แรงนะคะ ไม่เหมือนเมื่อวานที่ไปที่ เฮอร์โซนิโซสนะคะ อันนั้นลมแรงมากนะคะ อ๋อไม่ใช่สิ ที่ไปที่ เรติมโนนะคะ อันนั้นที่ขึ้นไปบน Fortress นะคะ ตรงนั้นนะลมแรงมาก แต่อันนี้ คลื่นสงบดีจังเลยค่ะ เดินไปค่ะ บนสันเขื่อน สวนกันไม่ได้นะเนี่ย สวนต้องมีหลีกนะคะ คือความจริงอ่ะ คนเขาก็เดินกันข้างล่างนะ แต่อาชิตาทำไมจะต้องมาเดินข้างบนด้วย <laughs> ดูนะคะ ดูนะคะ คนเขาเดินกันข้างล่างอ่ะ จูงมือกันเดินสบายๆ อาชิตาก็จะต้องแบบว่า adventure มาเดินข้างบนนะคะ บรรยากาศช่างดีจริงๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แดดก็ไม่ร้อนนะคะ เดินสบายมากเลยค่ะ ตอนนี้อาชิตาก็ยังเดิน ไปเรื่อยๆนะคะ กะว่าโน่นเลยค่ะ จะไปให้ถึงประภาคารเลยนะคะ ทางเริ่มแคบลงแคบลงแล้ว <laughs> ดูนะคะ แคบลงแคบลงแล้วค่ะ ทางดีๆมีไม่เดิน ชอบเดินทางที่เป็น adventure แล้วก็ใส่รองเท้าแตะ อ้าว ตรงนี้นะคะยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะคะ Oh my gosh Oh my Greece <laughs> ขึ้นมาแล้วจะทำยังไงได้ล่ะคะคุณผู้ชมค่ะ อ่ะ ทางตรงนี้ <laughs> มันยังไม่เสร็จอ่ะ มันก็จะแบบว่า ขรุขระขรุขระนะคะมองข้างหลังนะคะ มองข้างหลังอาชิตานะคะ <laughs> มันก็จะเป็นก้อนหินแบบขรุขระขรุขระจะลงก็ไม่ได้แล้วนะคะเพราะมันสูง ก็เดินไปแบบนี้นะคะ อย่าสะดุดก้อนหินล้มแล้วกันนะคะ <laughs> ปากแตกแน่เลยมึง <laughs> โอ้ย จะเป็นหาเรื่องเนาะ <laughs> ทำเพื่ออะไรคะอาชิตา <laughs> เดินมาเพื่ออะไรคะ โอ้ย โอ้ยเนาะ เอา <laughs> อยากมาเห็นเนาะ อยากมาก็มา ย่างระวังระวังเอาละค่ะอีแม่เอ้ย เดินลงมาได้แล้วนะคะ จากสันเขื่อนคราวนี้ก็ จะเดินขึ้นไปตรงนี้อีกนะคะ มันมียังให้ขึ้นก็ขึ้นมันไปโลดค่ะพี่น้อง สวยจุงเบย สวยมากเลยค่ะ แต่มันก็ยังไม่ถึงประภาคารอยู่ดีนะคะ มันยังอีกไกลมากเลยค่ะ กว่าจะถึงประภาคาร แล้วจะดันด้นไปทำไมเนาะ เอาแค่ตรงนี้ก็พอละมั้ง เดี๋ยวไปเดินเล่นในเมืองต่อนะคะ
Yes.
ยาสู
Yes, yes.
สวัสดีค่ะ
Look, no problem.
<laughs>
Fine.
Very nice.
Thank you.
<laughs> สวย มีสร้อยด้วยนะคะ จากหอยเบี้ย แล้วก็มีโมบายสวยเขาร้อยสวยนะคะ สวยจัง
Look, no problem.
โอ้ είναι πολύ ωραίο. Όμορφα.
Πολύ καλό.
แน่ อันนี้คือท่าเรือคันยานะคะ ยามค่ำคืนนะคะ มันก็จะสีสันสดใสประมาณนี้นะคะ สีสันตื่นตาประมาณนี้นะคะ ตรง lighthouse ก็เปิดไฟแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเมือง Chania นะคะ สวยงามไหมคะอชิตานะคะก็ตามคุณสามีมาที่นี่บ่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาต้องมาทำงานนะคะอชิตาก็เลยถือโอกาสได้มาเดินเที่ยวคนเดียวนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าก็ถึงเวลาที่จะต้องกลับบ้านแล้วนะคะถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าอาชิตาจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็คอยติดตามได้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ Γεια σας อันดิโอ.